สำหรับคลิปที่ 3 นี้นะครับของข้อสอบชุดที่2นะครับเราจะมาต่อกันที่ข้อ 21 ครับนะฮะข้อนี้นะครับโจทย์กำหนดให้ตัวเลือกมาเป็นกริยาทั้งหมดเลยนะฮะยกเว้นข้อ A เนาะ A เป็นได้ทั้งคำนามและเป็นได้ทั้งกริยานะครับผมขอความไวขอเขียนแล้วกันเนาะเป็นได้ทั้งนามและเป็นได้ทั้งกริยา โดยที่กริยาเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ในรูปของ present simple tense นะฮะก็จะเป็น verb ช่องที่ 1 ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เราก็ไม่ต้องเติม s หรือ es ถูกต้องไหมฮะหรืออาจจะเป็น verb ที่อยู่ในรูปของ infinitive ก็ได้ก็คือ verb แท้ที่ไม่ผัน นะครับผมโอเคถัดมาข้อ b boy นะฮะ worked นะตรงนี้จะไม่เป็น verb 2 ก็จะต้องเป็น verb 3นะครับผมแล้วก็ to work เอ้ยขอโทษนะฮะ to work นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรูปของto infinitive นะครับ verb ที่อยู่ในรูป to infinitive นะครับผมสุดท้ายฮะสุดท้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่ามี having บวก verb 3นะ having บวก verb 3 ตรงนี้เราจะเรียกมันว่า perfect participial นะฮะ perfect participial phrase นะครับผม โอเค เรื่องนี้หาดูได้ในเล่มสีเทานะเอ้ยขอโทษนะฮะเล่มสีเขียวเนาะว่าด้วยเรื่องของ participial แล้วก็อยู่ด้านหลังนะก็คือ perfect participial นั่นเอง นะครับผมตรงนี้นะฮะเมื่อทราบแล้วนะว่าโจทย์ต้องการทดสอบกริยาครูเคนก็บอกหลายทีแล้วว่าเราก็ต้องไปดูก่อนว่าในโจทย์นะฮะในตัวประโยคที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมีกริยาที่อยู่ใน tense แล้วหรือยังนะครับผมพอครูเคนไปดูโครงสร้างนะสิ่งที่ครูเคนเห็นก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนจนกระทั่งถึงลูกน้ำเนี่ยนะครับผมเป็นก้อนที่อยู่หน้า main clause นะครับผมแล้วก็ผมก็มีครูก็มีคำว่า Mr. Stephen Kane นะฮะเป็นประธานนะครับผมแล้วก็มีกริยาก็คือwas นะฮะแล้วก็ promoted นะฮะ ใช่ไหมครับอย่างนั้นครูเคนเห็นได้ชัดเจนเลยตอนนี้นะฮะทุกคนถ้าดูตามก็จะเห็นว่าโอ้ผมมีก้อนก้อนหนึ่งอยู่หน้าประธานบวกกริยานะครับผมแล้วก้อนก้อนนี้ตัวเปิดก็คือกริยา ดังนั้นนะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับผม สิ่งที่เป็นกริยาที่ปรากฏอยู่หน้า main clause ได้นะครับผมมีอยู่แค่ไม่กี่ชนิดเท่านั้นเองนะฮะอันแรกเลยก็คือเรื่องของ participial phrase นะฮะไม่ว่าจะเป็น verb ing หรือ verb 3 ก็ได้นะครับหรือนะฮะจะเป็นรูปของ to infinitive phrase ก็ได้นะครับผมถ้าเป็นกริยานะฮะอย่างนั้นข้อแรกที่ครูเคนจะต้องตัดทิ้งก่อนเลยก็คือข้อ A นะครับผมนะผมไม่ลงตัวละทีนี้ฮะข้อที่ 2 ที่จะตัดทิ้งต่อมาก็คือข้อ B boy เหตุผลเพราะว่านะฮะ worked ช่อง 3 จะเป็นรูปถูกกระทำใช่ไหมฮะถ้าช่อง 3 เป็นรูปถูกกระทำเนี่ยเราใช้ไม่ได้ เพราะว่าคำว่า work นะฮะมันเป็นอกรรมกริยาไม่สามารถนำมาทำเป็นรูปถูกกระทำได้ แต่ verb ช่อง 3 ของ work มีอยู่แล้วนะฮะแน่นอนว่ามันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นอกรรมกริยา ถ้าใช้เป็น participial บ่งบอกถึงความเป็น passive voice มันทำไม่ได้ ข้อ B boy เลยตกไปนะฮะเหลือแค่ข้อ C กับข้อ D dog ต่างกันตรงที่นะฮะ ข้อ C นะครับถ้าเป็น to infinitive นะครับผมจะบ่งบอกความในที่เป็นอนาคตหรือที่เป็นวัตถุประสงค์นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะ D dog ของเรา perfect participle ต่างจากข้อ C ตรงที่ว่า perfect participle จะบ่งบอกถึงความเป็นอดีตก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จริงในก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใน main clause หรือว่าในประโยคนะครับผมฉะนั้นครูเคนต้องไปดูก่อนว่า ควรจะเป็นวัตถุประสงค์ หรือการจะต้องเป็นบ่งบอกความเหตุการณ์ในอดีตนะครับผมอ่ะฉะนั้นครูเคนก็จะไปดูความด้านหลังข้างหลังเขาจะบอกว่า for the company for over a decade นะฮะก็เห็นว่า สำงานสำหรับบริษัทพูดง่ายๆตรงนี้ก็คือทำงานใช่ไหมฮะไม่ว่า C หรือ D dog ก็ทำงานทำงานให้กับบริษัทหรือทำงานสำหรับบริษัทนะทำงานให้กับบริษัท มาเป็นเวลามากกว่า 1 ทศวรรษ ใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกว่า Mr. Kane ในที่สุดนะฮะ Mr. ขอโทษนะ Mr. Stephen Kane ในที่สุดก็ได้รับการ เลื่อนตำแหน่งไปสู่นะครับผมตำแหน่งของ managing director นะฮะหรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายจัดการ อย่างนั้นแน่นอนฮะเขาต้องทำงานมาก่อนสักพักหนึ่งใช่ไหมฮะก่อนที่จะได้รับการโปรโมท นะฮะอย่างนั้นคำตอบที่ถูกฮะไม่ได้เป็นข้อ C แน่นอน เพราะข้อ C จะบอกวัตถุประสงค์กับความเป็นอนาคต แต่ตรงนี้ต้องการบ่งบอกว่าหลังจากทำงานมานะครับผมเป็นเวลามากกว่า 1 ทศวรรษก็คือมากกว่า 10 ปีนะในที่สุดมิสเตอร์เคนมิสเตอร์สตีเฟนเคนก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือข้อ 21 นะฮะเราจะไปต่อกันที่ข้อ 22 ครับผม ข้อที่ 22 นี้นะครับผมนะฮะตัวเลือก A B C D นะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยคือมันเป็น preposition หมดเลยนะครับผมยกเว้นคำหนึ่งฮะคือคำว่า since นะฮะตรงนี้ since สามารถใช้เป็น subordinating conjunction ได้ด้วยนะครับนอกจากกลายเป็นprepo แต่ว่าโดยรวมขออนุญาตเอาไปเป็น prepo ก่อนนะฮะเหตุผลเพราะว่าmajority ของคำทั้งหมดนะหรือว่าคำหลาย ๆคำตรงนี้นะเป็น prepo นะแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือเมื่อกวาดสายตาไปดูด้านหลังครูเคนจะเห็นชัดเจนก่อนจะเริ่มคำว่า we นะฮะตรงนี้เนี่ยครับผม ด้านหลังของช่องว่างมันเป็นคำนามก็คือคำว่า our clients request นะครับผมก็คือคำขอร้องของตามคำขอหรือว่าขอร้องของลูกค้าของเรานะฮะ client ลูกค้านะครับผมฉะนั้นตรงนี้นะครับผม เห็นแล้วผมรู้แล้วว่ามันคือสำนวนละนะครับผมข้อนี้ prepo ที่เหมาะกับคำว่า request มากที่สุดนะฮะก็ต้องอยู่ที่ความหมายของมันใช่ไหมครับนะฮะเรามาไล่ดูแต่ละตัวแล้วกันนะฮะwithin นะ within แปลว่าอยู่ แปลว่าภายในนะไม่จำเป็นต้องอยู่ภายในนะแต่ว่า เป็นการเงื่อนไขอะเนาะภายในนะครับผมแล้วก็ upon upon นี่มีความหมายเท่ากับคำว่า on นะฮะนี่ภายในเนาะขออนุญาตเขียนแล้วกันวันนี้ หลายคนอาจจะงงว่าบางวันครูพิมพ์บางวันครูเขียนเนาะเพื่อความรวดเร็ว upon ตรงนี้มีความหมายเท่ากับคำว่า on นะฮะมันจะแปลว่าบนได้ใช่ไหมครับ แล้วแปลว่าตามได้ด้วยนะ ตามจุดๆๆนะฮะแล้วก็คำว่า since นะฮะ since มี 2 ความหมายเนาะถ้าเป็น prepo แปลว่า น่าจะความหมายเดียวมากกว่าเลยนะฮะก็คือแปลว่า ตั้งแต่นะครับผม นะครับตอนแรกจะบอกว่า since แล้วบอกว่าเป็นเพราะว่าเนื่องด้วยนั่นเป็น subcon มากกว่านะครับผมถัดมาฮะคำว่า except นะฮะ except ตรงนี้นะฮะแปลว่ายกเว้นใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น prepo เนาะนะครับผมแต่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็เคยเห็นในพจนานุกรมหรือว่าใน dictionary ของเราบอกว่าเป็น subcon ได้ด้วยนะฮะจริงๆ ถ้าเป็น subcon มันจะเป็นพวก except that มากกว่านะ except that นะครับผมแล้วตามด้วย s บวก v นะครับตรงนี้เป็นสำนวนอย่างที่บอกไปเนาะนะฮะ ครูเคนเห็นแค่คำว่า request ตรงนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า upon somebody's request หรือว่า upon our client's request นะฮะก็คือตามคำร้องขอของ ลูกค้าของเรานะครับผมอย่างนั้นคำตอบตรงนี้มันเป็นสำนวนต้องตอบ b boy ไปเลยนะครับเหตุผลหลักๆเนาะเพราะว่ามันก็ไม่เข้าแล้วภายในคำขอร้องก็ไม่ได้ตั้งแต่คำขอร้องก็ไม่ได้ ยกเว้นคำขอร้องก็ไม่ได้นะฮะเราไปดู เหตุผลด้านหลังด้วยเนาะว่าตามคำขอร้องแล้วเกิดอะไรขึ้นนะตามคำขอร้องนะฮะพวกเรา the professional staff at Event Pro นะฮะพวกเราที่ทำงานพวกเราที่เป็น พนักงานมืออาชีพของบริษัท หรือว่าที่ทำงานให้กับบริษัท Event Pro นะฮะ can arrange any types of events for them นะฮะก็หมายความว่าพวกเราตามคำขอร้องของลูกค้าของเราแล้ว พวกเราก็สามารถจัดนะฮะงานอีเวนต์ไม่ว่าประเภทไหนเลยนะอะไรก็ได้เลยนะฮะสำหรับพวกลูกค้าของเรานะฮะตัวอย่างเช่นเนี่ย such as นะ dinners ก็คือจัดอีเวนต์งานดินเนอร์นะจัดอีเวนต์ sponsorship events หมายความว่าเป็นงานที่มีผู้สนับสนุนรายการอะไรเงี้ยนะฮะก็ทางเราก็จัดได้จัดให้ได้ด้วยนะสุดท้ายก็คือคำว่า product launch นะคำว่า launch ตรงแปลว่าปล่อยใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดการปล่อยสินค้าครูเคนจะแปลว่าการเปิดตัวสินค้าดีกว่า อย่างนั้นงานอีเวนต์จัด เปิดตัวสินค้าทางบริษัท Event Pro ก็จัดให้ได้ด้วย and etc นะ etc ตรงนี้นะฮะแปลว่าเป็นต้นนั่นเอง etc นะฮะโอเค อย่างนั้นข้อนี้เนาะเป็นสำนวนนะ upon somebody's request นะ upon your request upon our client's request หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะต้องตอบ upon นะฮะตรงนี้นะครับผม นะถัดมาข้อที่ 23 ครับผม ข้อที่ 23 นะฮะโจทย์กำหนด A B C D ให้ เป็นประเภทของคำนะฮะโดยที่ครูเคนเห็นตอนแรกเลยก็ข้อ A ลงท้ายด้วย tion นะฮะลง tion compensation ตรงนี้นะฮะเป็นคำนาม compensate นะลงท้ายด้วย ate นะฮะส่วนมากก็จะเป็น verb หรือไม่ก็เป็น adjective Compensatory นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น adjective นะสุดท้ายก็คือ compensating นะฮะก็คือ verb เติม ing นะครับโดยรวมแล้ว compensate ต่างๆเนี่ยหรือว่า compensation อันนี้จะแปลว่าการชดเชยหรือว่า ชดเชยนะครับผมถ้าเป็น verb เราก็ต้องแปลให้เหมาะสมกับบริบทไปนะครับผมตรงนี้ฮะครูเคนก็ต้องกลับขึ้นไปดูตำแหน่งใช่ไหมครับตำแหน่งนี้ด้านหลังครูเคนเห็นคำว่า and แล้วหลัง and ก็คือคำว่า safety แล้วหลัง safety ก็เป็นบุพบทวลีละนะครับผมครูเคนก็จะหยุดแค่นี้ไปดูด้านหน้านิดนึง ด้านหน้าบอกว่าเจอคำว่า in workers อย่างเงี้ยฮะ workers เติม apostrophe s ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ บังเอิญมันเป็นพหูพจน์แล้วเติม apostrophe s ทำให้ครูเคนรู้ทันทีว่าตรงเนี้ยแสดงความเป็นเจ้าของ อย่างนั้นมันเป็น determiner เล็กๆนะฮะ แสดงความเป็นเจ้าของ อย่างนั้นคำหายไปแน่นอนว่า determiner คือคำบ่งชี้คำนาม คำตอบของเราก็เลยต้องเป็นคำนามนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะ and เชื่อมนามกับนาม safety กับคำว่า compensation นะฮะอย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ A นะครับผม1วิจริงๆ ข้อนี้ นะครับ กลับไปอ่านนะฮะเพื่อ ความหมายของประโยคแล้วก็คำศัพท์ด้วยเนาะ นะฮะฉะนั้นตรงนี้เราไปดูนะฮะโจทย์บอกว่า there will be a discussion นะก็จะมีการพูดคุยกันนะ discussion คือการ ถกกันนะฮะคือการพูดคุยกันนะ on latest issues นะ issues มีหลายความหมาย issue ตรงนี้แปลว่าประเด็นก็ได้ ประเด็นล่าสุดนะฮะในเรื่องของ การ ชดเชยของพนักงาน และก็ความปลอดภัยของพนักงานใช่ไหมเออคือการชดเชยค่าเสียหายต่างๆ แล้วก็ความปลอดภัยของพนักงาน at the staff meeting tomorrow ก็คือที่งานประชุม oops ที่งานประชุมพนักงานวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ so be sure not to miss it นะฮะก็คือ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น อย่าลืมที่จะต้องไม่พลาดมันก็คือพูดง่ายๆ ก็คือให้มาให้ได้ นะครับผมนะนะเดี๋ยวขออนุญาตไปอีกทีเนาะ There will be a discussion จะมีการพูดคุยกัน on latest issues in workers' compensation and safety นะในเรื่องของประเด็นล่าสุดในการชดเชยและความการชดเชยค่าเสียหาย แล้วก็ความปลอดภัยของลูกจ้างหรือว่าของพนักงาน at the staff meeting tomorrow ที่การประชุมพนักงานวันพรุ่งนี้ so be sure not to miss it นะฮะหมายความว่า ดังนั้นนะฮะอย่าลืมว่าต้องไม่พลาดมันนะนะฮะนี่คือข้อที่ 23 นะครับ ถัดมาข้อที่ 24 นะฮะข้อที่ 24 A B C D นะฮะมองคร่าวๆแล้วครูเคนเห็นว่า A B C ตรงนี้นะฮะเป็น fanboys นะฮะหรือ coordinating conjunction นะฮะเป็น fanboys หรือ coordinating conjunctions นะครับผมอ่ะแล้วก็ however however เป็น adverb เนาะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นฮะสิ่งที่ครูเคนต้องทำก็คือไปดูก่อนว่าจะใช้ fanboys หรือ adverbs นะครับผมดูโครงสร้างคร่าวๆนะฮะด้านหน้าด้านหลังนะฮะลูกน้ำฉะนั้นสิ่งที่ครูเคนเห็นครูเคนเห็นลักษณะนี้ นะฮะเห็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่านะฮะตรงนี้ฮะ both organizations นะครับเป็นประธานใช่ไหมครับก็เป็นประธานนะ have come นะฮะตรงนี้ฮะเป็น verb ก็เป็น verb ใช่ไหมครับ ส่วนด้านหลังของช่องว่างก็มีคำว่า the terms of the agreement ตัวนี้เป็นประธาน แล้วก็มีคำว่า are not yet being released นะก็ยังไม่ได้รับการปล่อย ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น verb แน่นอนฮะโครงสร้างก็คือโครงสร้างนี้ที่ครูเคนเขียนให้ดูเนาะ ใช่ไหมครับ อย่างนั้นสิ่งที่ต้องเลือกมาตอบนะครับผมมันต้องเป็น fanboys จะเป็น adverb ไม่ได้ อย่างนั้นข้อ D dog ตัดทิ้งไปเลย นะครับผมครูเคนก็ขึ้นไปดูความหมายข้างบนก่อนนะเพราะว่าการจะเลือกใช้ fanboy A B หรือ C เนี่ยเราต้องอยู่กันดูที่ว่า S บวก V ก้อนแรกกับ S บวก V ก้อนหลังเนี่ยสัมพันธ์ในเชิงอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่า but เนี่ย สองก้อนนี้ต้องสัมพันธ์ในเชิง ความแตกต่างความขัดแย้งนะ and ฮะสองก้อนนี้ก็ต้องสอดคล้องกันส่วน for ก็ต้องเป็นเหตุเป็นผลนะฮะโดยหลัง for นี้ก็ต้องเป็นเหตุใช่ไหมครับกลับไปดูฮะเขาบอกว่า องค์กรทั้งคู่นะครับผม ได้เข้าสู่การตกลงข้อตกลงเรียบร้อยแล้วในการที่จะรวมบริษัทนะ merger merger ออกบ่อยมากใน TOEIC นะฮะ merger แปลว่าการรวมบริษัทนะครับอ่ะเมื่อกี้ก้อนหน้าบอกว่าองค์การทั้งสองได้เข้าสู่การตกลงก็คือ ได้เขาเรียกอะไรเดียวได้ข้อตกลงแล้วเนาะได้ข้อตกลงแล้วในเรื่องของการรวมบริษัทจุดจุดจุดนะฮะ the terms terms ตรงนี้แปลว่าเงื่อนไขนะครับผมเงื่อนไขของข้อตกลงนะครับผมยังไม่ได้รับการ ปล่อยออกมาเลยนะยังไม่ได้รับการ แถลงเลยนะฮะ release แปลว่าแถลงก็ได้ อย่างนั้นฮะจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเอ้าตกลงกันแล้วนี่นาแต่ว่าทำไมครับ แต่ว่านะครับเงื่อนไขของข้อตกลงเนี่ยยังไม่ได้รับการแถลงเลย อย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็เป็นข้อขัดแย้งเนาะข้อ B boy เอ้ยขอโทษนะฮะขอโทษข้อ A ครับผมนะข้อขัดแย้ง นะครับเคยมีคนส่งข้อความมาถามครูเคนนะครับว่าทำไมข้อนี้ตอบ however ไม่ได้นะครูเคนก็เลยต้องอธิบายว่า however เนี่ยมันเป็น adverb นะครับผมไม่ใช่เป็น conjunction นะโดย ทั่วๆไปแล้วไม่สามารถเชื่อมความแตกต่างลักษณะนี้ได้นะฮะยกเว้นแต่ however ถูกนำไปใช้เป็น relative adverbs นะซึ่งเคยเกริ่นไปแล้วคราวที่แล้วนะฮะยังไงก็หาโอกาสย้อนกลับไปดูในเล่มสีเขียวได้เนาะนะครับผมโอเค ถัดมาข้อที่ 25 ครับ ข้อที่ 25 นี้นะฮะ A B C D สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือประเภทของคำอีกละนะครับผมเพราะครูเคนเห็นคร่าวๆแล้วว่าเนี่ยข้อ A ของครูเนี่ยนะเป็น adjective ได้นะฮะแล้วก็เป็น verb ได้ด้วยนะครับผมถ้าเป็น adjective เนาะ ข้อ A เนี่ยนะมันจะมีความหมายว่าเล็กน้อยมากถ้าเป็น adjective นะแต่ถ้าเป็น verb นะความหมายจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วเราไม่ค่อยเจอการใช้ด้วยนะฮะ verb ก็คือแปลว่าดูหมิ่นก็ได้นะครับผมแปลว่าไม่สนใจหรือมองข้ามไปก็ได้นะฮะถ้าเป็น verb เนาะ ดูหมิ่นแล้วกันเนาะเออไม่สนใจหรือมองข้าม นะครับแต่ว่าถ้าเป็น adjective มันจะแปลว่าเล็กน้อยมากนะครับผมถัดมา slighting นะ slighting ตรงนี้ก็คือ verb ing นะครับผมหรือจะเป็น adjective ก็ได้นะแต่ adjective ตรงนี้จะแตกต่างจาก adjective ข้อ A นะ ข้อ A บอกว่าเล็กน้อยมาก แต่ข้อ B ถ้าเป็น adjective มันจะแปลหมายความหมายตรงข้ามกันเลยก็คือดูหมิ่น นะครับผมไม่ใช่ตรงข้ามเนาะมันสลับกันต้องพูดอย่างนี้ นะดูหมิ่นนะ โอเค ถัดมาข้อ C ครับผมข้อ C ก็คือเอา A มาเติม ly แล้วก็ได้ adverb แปลว่าเพียงเล็กน้อยอย่างเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายฮะข้อ D dog ก็คือรูป adjective ของข้อ A แต่อยู่ในรูปของการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะ superlative นะครับผม นะฮะอย่างนั้นครูเคนต้องทำอะไรต่อครูเคนก็ต้องกลับไปดูด้านหน้านะฮะว่าเอ๊ะตำแหน่งของคำเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าข้างหลังไม่มีอะไรให้ครูเคนไปดู อย่างนั้นพอไปดูข้างหน้าข้างหน้าเขาบอกว่า have increased นะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็ข้างหน้าของ have increased have increased เป็น verb 1,000,000%แล้ว เพราะว่า our sales เป็นประธานอยู่ อย่างนั้นก็คือ our sales have increased ยอดขายของเราเพิ่มขึ้นนะแล้วคำว่า increase บังเอิญเป็นได้ทั้งสกรรมกริยา และเป็นอกรรมกริยา อย่างนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ C cat แมวเหมียวครับผมฮะต้องใช้ adverb มาขยาย ว่ามาอธิบายว่าเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับผมอ่ะขออนุญาตแปลเนาะโอเค since we hired นะ since we hired a new sales manager 2 months ago บอกว่าตั้งแต่เราว่าจ้างผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ 2 เดือนที่แล้วนะครับผมนะแล้วก็มีลูกน้ำใช่ไหมตรงนี้บอกนะฮะ our sales have increased slightly นะหมายความว่าตั้งแต่เราจ้างเขามานะครับ ยอดขายของเราก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะถัดมาข้อที่ 26 ครับผมนะ26 A B C D นะครับผมสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ preposition อีกแล้วนะครับซึ่งครูเคนบอกไปแล้วเนาะว่าการใช้ prepo เนี่ยบางครั้งเราต้องไปดูที่กรรมของ prepo บางครั้งเราต้องไปดูคำที่ใช้คู่กับ prepo หรือบางครั้งเราต้องไปดูความหมายของ prepo นะตรงนี้ครับผมนะครูเคนก็ใช้ทั้ง 3 อย่าง พอมองกลับขึ้นไปข้างบนปุ๊บครูเห็นคำใบ้หนึ่งคำครับ คือคำว่า enthusiastic นะฮะข้ออย่างนี้ครูเคนเจอในข้อสอบจริงๆนะครูเคนเลยจำลองออกมาให้เราเห็นตรงนี้นะ enthusiastic นะฮะแล้วก็ข้างหลังก็คือ buying treasury bonds นะครับผมนะทำให้ครูเคนรู้ทันทีละนะครับผมว่าคำตอบที่ถูกก็คือข้อ B boy ก็คือ about เพราะว่า enthusiastic มันไปคู่กับ about นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าความหมายก็คือ both domestic and overseas investor are enthusiastic about buying treasury bonds นะครับผมนะก็หมายความว่านะครับผมนักลงทุนนะครับผมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับผมรู้สึกนะฮะกระตือรือร้นนะครับผมเกี่ยวกับนะฮะการที่จะซื้อ treasury bonds นะฮะตรงนี้ไม่ค่อยมาครูไม่ได้มาทาง finance นะtreasury bonds น่าจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรพันธบัตรของรัฐ หรือว่าอะไรที่ทางรัฐออกมาเพื่อจะเป็นการระดมทุนนะฮะรัฐก็จะออก treasury bonds มานะครับผมน่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะแต่ของกระทรวงการคลังอะไรเงี้ยนะครับผมอย่างนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ B boy นะครับผม enthusiastic about เรื่องของการใช้ prepo คู่กับ adjective หรือว่า prepo คู่กับ verb ครูเคนก็ชี้แจงออกไปในเล่มเขียวเนาะมีโอกาสไปเปิดดูนะครับผมถือโอกาสโฆษณาไปเลย แต่ใครซื้อคอร์สนี้แล้วสนใจเล่มสีเขียวครูเคนก็ให้ราคาพิเศษอยู่แล้วนี่ครับนะครับผมข้อที่ 27 ครับ 27 A B C D นะฮะมาอีกแล้วนะฮะตรงนี้ทดสอบประเภทของคำอีกแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ว่า interestingly ตรงนี้ก็จะเป็น adverb ของเราใช่ไหมครับในขณะที่ interesting ตรงนี้ก็คือ verb ing นะครับผมหรือว่าใครๆรู้จักแล้วนะว่าตรงนี้มันเป็น adjective ได้ด้วย นะครับผมแล้วก็ interested นะก็คือ verb 2 หรือ 3 ไม่ทราบ แต่ถ้าเป็น verb 3 เป็น adjective ได้แน่นอนนะเพราะว่า interested มันจะแปลว่ารู้สึกสนใจนะ interesting น่าสนใจ interestingly อย่างน่าสนใจ interest นะ interest เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็เป็นได้ทั้ง noun นะครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะว่า interest เนี่ยถ้าเป็น verb ก็คือทำให้จุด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 รู้สึกสนใจ ถ้าเป็น noun นะฮะ interest จะแปลว่าความสนใจและดอกเบี้ยครับผมนะแปลได้ 2 อย่างเนาะนะฮะขอพิมพ์แล้วกันเนาะจะได้ให้เราเห็นชัดเจนนะว่าถ้าเป็นคำนามนะ interest จะแปลว่าความสนใจ นะครับผม หรือนะครับผม แปลว่าดอกเบี้ยได้ด้วยนะฮะขึ้นอยู่กับบริบทนะครับผมตรงนี้ฮะ ความสนใจหรือดอกเบี้ยนะขึ้นอยู่กับบริบทฮะกลับไปดูด้านบนนะฮะคุณเห็นคำว่า rate อยู่ข้างหลังคุณเคนก็รู้คร่าวๆละอัตราครับผม แล้วก็ข้างหน้าก็มีคำว่า an attractive อัตราจุดๆที่น่าสนใจนะครับกลับไปดูประธานเห็นแบงค์ขึ้นมาทันทีรู้ทันทีเลยเออข้อนี้พูดถึงอะไรละ พูดถึงอัตราดอกเบี้ยนั่นเองคำตอบคือ D dog นะตรงนี้ใช้ noun ขยาย noun ได้เนาะอย่าลืมนะว่ามันมีเรื่องของ compound noun ที่เราต้องรู้จักกันมันด้วยนะ compound noun ก็คือnoun ที่มาขยาย noun โดยที่บอกประเภทของ noun นั้นๆ เช่นตรงนี้ฮะ interest rate ก็หมายความว่าอัตราดอกเบี้ยนะชนิดของอัตราเนาะนะฮะขออนุญาตเขียน compound noun เตือนสติไว้เนาะ โอเคนะฮะนะเป็นเรื่องของ compound noun นะฮะข้อนี้ นะครับผม โอเค ถัดมานะครับผมนะฮะมีคำถามอย่าลืมถามครูเคนได้นะครับผม 28 ข้อ 28 ครับผม A B C D โจทย์กำหนด ความหมายของคำศัพท์มาให้เราทดสอบ มันทดสอบความหมายของคำศัพท์เรานะฮะตรงนี้เป็นกริยาหมดเลยทุกตัวใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นอยู่ในรูป infinitive เนาะmotivate นะฮะ motivate หรือ motivation ก็รู้จักอยู่แล้วเนาะตรงนี้แปลว่ากระตุ้นหรือว่าจูงใจนะครับผมขอพิมพ์ กระตุ้นนะครับผมจูงใจนะ ถัดมาก็คือentitle entitle แปลว่าให้สิทธิ์เนาะให้สิทธิ์ใครที่จะทำอะไร นะครับผมสิ่งนี้ต้องพูดถึงตรงนี้นิดนึงคือ 4คำศัพท์เนี่ยนะครับผม 4คำศัพท์เนี่ยมันจะใช้สามารถใช้ในรูปของ motivate someone to do something, entitle someone to do something นะฮะหรือว่า allow someone to do something แล้วก็ convince someone to do something มีพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือคำว่า entitle มันอาจจะ entitle someone to something เลยก็ได้ คือให้สิทธิ์ใครในเรื่องอะไรนะครับผม allow นะ allow ตรงนี้แปลว่าอนุญาตใช่ไหมฮะ อนุญาตไม่มีต่อเต่าเออขอโทษนะไม่มีสระอีเนาะหลายท่านบางคนเขียนอนุญาตมีสระอีมานะฮะ convince นะฮะ convince แปลว่าทำให้เชื่อใช่ไหมทำให้จุดจุดเชื่อนะฮะ ทำให้ นะครับผม เชื่อ โอเคนะครับผมนี่คือสี่คำศัพท์ตรงนี้นะฮะอ่ะทีนี้สิ่งที่ครูเคนต้องทำก็คือครูเคนต้องไปดูความหมายแล้วเพราะข้อนี้ทดสอบความหมาย ข้างหน้าบอกว่า your membership will จุดๆนะฮะแล้วก็ you to our monthly newsletter จ้าอย่างนั้นครูเคนเห็นชัดเจนแล้วว่ามันเป็น to something อ่ะ นะฮะ สมาชิกภาพของคุณจะจุดจุดจุดคุณ แก่นะฮะก็คือหรือว่าต่อ ฉะนั้นตรงนี้ฮะคำตอบที่ถูกคือข้อ B boy นะครับสมาชิกภาพของคุณเนี่ยจะให้สิทธิ์คุณต่ออะไรเอ่ยจดหมายข่าวฮะ newsletter ก็จดหมายข่าวประจำเดือนของเรา และให้สิทธิ์ต่อเรื่องอะไรเอ่ย 10% discount นะฮะ on every purchase you make at our store นะก็คือให้ส่วนลดอีก 10%ด้วยสำหรับทุกการซื้อนะฮะของคุณที่คุณซื้อที่ร้านของเรานะครับ อย่างนั้นข้อนี้ตอบ entitle นะฮะง่ายๆเนาะ29 ครับผม 29 A B C D นะฮะข้อนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็น ขอโทษนะฮะเป็น pronouns หมดเลยนะครับ ทุกคำเป็น pronouns มาหมดเลย นะครับ อย่างนั้นฮะบางตัวนี่ฮะเห็นป่ะ he อย่างนี้นะครับผม he ต้องเป็นประธานใช่ไหมครับ pronoun นี้ดูที่ตำแหน่งได้ด้วย นะฮะhis แสดงความเป็นเจ้าของนะฮะแล้วก็ him ตรงนี้กรรม ส่วน that ตัวนี้เป็น pronouns ได้หลายประเภทอย่าลืมเนาะสิ่งที่ครูเคนทำก็คือครูเคนต้องไปดูหน้าดูหลัง ข้างหลังครูเห็นคำว่า visit นะฮะ visit เป็นได้ทั้งอะไรครับ noun แล้วเป็นขอโทษนะ verb แล้วก็เป็นทั้ง noun ใช่ไหมครับ ถัดมาฮะก้อนด้านหน้านะเพราะว่าตรงนี้ครูเคนไม่ไปสนใจแล้ว every summer ตรงนี้มีค่าเท่ากับ adverb เนาะ ครูเคนไปดูด้านหน้ามีคำว่า we look forward to we look forward to เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยการนะฮะฉะนั้นตรงนี้ฮะ to นี่ฮะ มันเป็น prepo นะฮะ to ตรงนี้เป็น preposition นะครับผมนะอย่างนั้นสิ่งที่อยู่ข้างหลังก็คืออะไรครับ ก้อน noun อย่างนั้นก้อนนี้ของครูเคนต้องเป็นก้อน noun นะครับผมนะตัวสิ่งเดียวที่ครูเคนทำได้ก็คือครูเคนก็ต้องไปดูว่าอ๋ออย่างนั้น visit ก็ต้องเป็น noun เลย ถ้าเป็น noun เลยเนี่ยคำตอบครูเคนก็ต้องเป็นข้อ C เพื่อที่ครูเคนจะได้ determiner หรือ adjective ตรงนี้มาขยาย visit อีกทีหนึ่งนะครับผมนะไม่งงเนาะนะครับอย่าลืมเนาะpossessive adjective เนี่ยนะฮะสามารถเป็น determiner ได้ด้วยเนาะ อย่างนั้นนะเอา his มาใส่ได้เลยนะครับผม เรามาดูความหมายของคำศัพท์เนาะจะได้ทราบของทั้งประโยคเลยจะได้ทราบเลยว่ามันคืออะไรนะฮะMr. Park has been a very good friend of our families for a long time นะก็คือ Mr. Park เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของครอบครัวของเรามา เป็นเวลานานละนะครับผม and นะ we look forward to นะ his visit every summer ดังนั้นด้วยความที่เป็นเพื่อนดีกันอย่างนั้นทุกๆฤดูร้อนเราก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอคอยการมาเยี่ยมของเขานะฮะอย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือตรงนี้คือการมาเยี่ยมของเขานะครับเป็นข้อที่ 29 ของเรานะฮะสุดท้ายครับผมนะข้อที่ 30 นะฮะสุดท้ายของคลิปนี้เนาะนะครับ A B C D นะครับนี่ให้กริยามาหมดเลย ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อจริงที่จำออกมาอีกแล้ว จริง ๆ หลายข้อเลยนะขอบอกนะในชุดนี้นะครับผมอ่ะข้อนี้นะฮะมีคำว่า refrain refrain ตรงนี้แปลว่าระงับยับยั้งหรือหลีกเลี่ยงนะฮะระงับยับยั้งแล้วกันเนาะนะครับผมระงับ ยับยั้งนะฮะอ่ะโอเค ถัดมาครับผมนะคำว่า prevent prevent แปลว่าป้องกัน อันนี้หลายท่านคงทราบอยู่แล้วเนาะนะฮะป้องกัน แล้วก็ถัดมา retain retain ถ้านึกไม่ออก retain นึกถึง retainer เนาะใครจัดฟันเนี่ยเอามาใส่ปากอยู่ใช่ไหมฮะเพื่อมันจะทำไมครับ รักษาให้คงสภาพไว้ใช่ไหมอุตส่าห์จัดฟันมาตั้งนานนะฮะรักษาให้คงสภาพแล้วกันเนาะเอาแค่นี้กันนะ ให้คงสภาพนี่นะฮะอ่ะถัดมาก็คือคำว่า forbid นะฮะ forbid แปลว่าอะไรครับ แปลว่าห้ามนะครับผมแปลว่าห้าม โอเคนะฮะจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ครูเคนต้องทำต่อก็คือไปดูความหมายของทั้งประโยคเนาะนะครับแต่ตรงนี้มีคำใบ้ครูเคนหนึ่งคำก็คือคำว่า from นะครับผมอ่ะเราไปดู to infinitive ที่อยู่ด้านหน้า main clause นะฮะหรืออยู่ด้านหน้าประโยคเขาบอกว่า to avoid disrupting other passengers นะเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นๆ please จุดจุด from using your mobile phone during the flight กรุณานะครับผมหยุดใช่ไหมฮะหรือว่ายับยั้งหรือว่าหลีกเลี่ยงจากการใช้โทรศัพท์มือถือของท่านระหว่างเที่ยวบินฉะนั้นคำตอบที่ถูกฮะมีตัวใบ้ก็คือคำว่า refrain นะฮะ refrain from นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกแล้วนะครับก็คือหยุดจากหรือว่ายับยั้งหรือว่าระงับการใช้นั่นเองนะครับแต่ว่า refrain ต้องไปคู่กับ from นะครับผมจบแล้วนะฮะคลิปนี้ของเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีก 10 ข้อสุดท้ายในคลิปที่ 4 ของ practice test 2 นะครับผมขอบคุณครับ